เรื่องแค่นี้เองได้สิโต้งฉีกยิ้มกว้างเขาดีใจที่ภรรยาของเขายอมรับข้อเสนอนี้ ดังนั้นหลังจากกินข้าวเสร็จเทมมี่จึงนำกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้เขาลงนามในสัญญาแลกเปลี่ยนคู่นอน ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ต้องไล่อ่านสัญญาในแต่ละข้อของสัญญาแลกเปลี่ยนคู่นอน ใช่ค่ะเพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อฉันพาคู่นอนที่ถูกใจมาแลกเปลี่ยนแล้วคุณจะไม่ปฏิเสธ เทมมี่เอ่ยเสียงหนักแน่นเธอจะไม่ยอมใจอ่อนให้เขาอีกแล้ว ได้ไหนละปากกา ต้องอ่านข้อความในหนังสือสัญญาแล้วไม่มีข้อใดที่เขาจะทำไม่ได้ดีซะอีก หล่อนจะได้ไม่ทำร้ายร่างกายเพื่อนของเขาหรือชายหนุ่มคู่อื่นๆที่เขานำมาแลกเปลี่ยนคู่ด้วย ขอโทษค่ะฉันลืมหยิบมาแล้วปากกาคุณล่ะคะ งั้นรอผมเดี๋ยว ต้องลุกขึ้นเดินไปหยิบปากกามาจากห้องหนังสือ จากนั้นก็ลองนามในสัญญาโดยไม่มีการอ่านทวนอีกรอบ อาทิตย์นี้คุณสะดวกวันไหนไอ้โอ๊กมันอยากมาแก้ตัว ต้องเอ่ยขึ้นหลังจากลงนามในสัญญาเรียบร้อยแล้ว เทมมี่ได้แต่ข่มอารมณ์ขุ่นมัวเอาไว้ในใจพร้อมกับเอ่ยเสียงหวานว่า วันไหนก็ได้ค่ะตามที่เพื่อนคุณสะดวกแต่วันพรุ่งนี้คุณต้องแลกกับคู่ที่ฉันหามาก่อน หาคู่แลกเปลี่ยนได้เร็วขนาดนี้แสดงว่าคุณเริ่มจะชอบแซกแบบนี้แล้วใช่ไหมจ๊ะที่รัก ก็อาจจะใช่ค่ะเพื่อความสุขของเราสองคนไงคะโต้ง เทมมี่กดเสียงต่ำไม่เรียกเขาว่าที่รักหรือคุณอย่างให้เกียรติเหมือนเช่นเคย ต้องหัวเราะฮือๆแล้วจินตนาการถึงคู่แลกเปลี่ยนที่เขาจะพบในวันพรุ่งนี้อย่างอารมณ์ดี เย็นวันต่อมา ต้องกลับบ้านเร็วขึ้นเป็นพิเศษเพราะตื่นเต้นที่จะได้นอนกับเมียคนอื่น ในคืนแรกคู่วันนี้ที่ภรรยาของเขาเป็นผู้จัดหามาให้เขากระตือรือร้นจัดโต๊ะเตรียมอาหารมื้อเย็นสุดพิเศษช่วยภรรยา ไปอาบน้ำก่อนเถอะค่ะกลับมาเหนื่อยเหนื่อยเหงื่อเต็มตัวเชียวเดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง เทมมี่บอกเขา งั้นเดี๋ยวผมมาจะอาบน้ำให้ตัวหอมๆเลย เมื่อสามีหายลับเข้าไปห้องน้ำอย่างอารมณ์ดีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของเทมมี่ก็มลายไปเหลือเพียงแววตาแข็งกระด้าง หล่อนจัดโต๊ะมื้อเย็นเสร็จแล้วก็รินเบียร์ลงในแก้วพร้อมกับใส่หยดน้ำยาบางผสมลงไป เสร็จหรือยังมีอะไรให้ผมช่วยไหม เสียงของเขาดังขึ้นด้านหลังเทมมี่สะดุ้งเล็กน้อยแล้วรีบซ่อนขวดยาเล็กๆเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงก่อนที่เขาจะเดินมาถึงตัวเธอ เสร็จแล้วค่ะดื่มเบียร์เย็นๆแก้เหนื่อยก่อนไหม เธอยื่นแก้วเบียร์ใบนั้นให้เขา แม้ที่รักช่างรู้ใจผมขึ้นทุกวันแบบนี้สิเขาถึงจะเรียกว่าคู่ผัวตัวเมีย ต้องรับแก้วเบียร์มาดื่มจนเกือบหมด ติง ต๋อง ติ๊งต๋อง เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นเทมมี่จึงขอตัวไปดูเพราะคาดว่าน่าจะเป็นคู่สามีภรรยาที่ตนนัดเอาไว้ เมื่อเดินมาถึงหน้าบ้านเธอก็พบว่าผู้ชายที่มากับกระจิบคือคนที่ช่วยเธอตอนเกิดอุบัติเหตุเมื่อห้าวันก่อน อ้าวคุณ เทมมี่อุทานออกมา ชายหนุ่มลูกครึ่งคนนั้นก็ดูเหมือนจะตกตะลึงไม่แพ้เธอ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังมองตากันอยู่นั้นกระจิบก็เอ่ยขึ้นว่า รู้จักกันแล้วหรือคะ ก็ไม่เชิงหรอกค่ะพอดีตอนเกิดอุบัติเหตุเขาช่วยดิฉันเอาไว้แต่ยังไม่รู้จักชื่อกันเลย เทมมี่อธิบาย งั้นก็ทำความรู้จักกันเลยค่ะนี่คุณเทมมี่ส่วนนี้อเล็กสามีของดิฉันค่ะ กระจิบเบียดร่างใหญ่หยักเย้าข้างขวัญข้างชายหนุ่มลูกครึ่งที่ทำหน้าผะอืดผะอมคล้ายกับว่ามีอะไรติดอยู่ในลำคอแต่เอาออกก็ไม่ได้ ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้งค่ะ เทมมี่ยื่นมือเข้าไปทักทายชายหนุ่มเขายื่นมือเข้ามาจับมือเธอแล้วเขย่าเบาๆตามหลักสากล หล่อนยิ้มให้เขาพลันนึกขึ้นในใจว่าเขาเป็นชาวตะวันก็คงจะนิยมยินดีการแลกคู่เหมือนกันสินะถึงได้ยอมมางานปาร์ตี้ในวันนี้ เชิญค่ะ หญิงสาวเจ้าของบ้านผายมือพร้อมกับเดินนำทุกคนเข้าบ้านไปที่โต๊ะอาหาร ต้องค่ะนี่คือคู่สามีภรรยาที่เราจะแลกเปลี่ยนในวันนี้คุณกระจิบและคุณอเล็กเพื่อนข้างบ้านของเรานี่เองค่ะ เทมมี่แนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกับสามีของเธอ เออสวัสดีครับ ต้องเอ่ยตะกุกตะกักมองคู่นอนของเขาในคืนนี้ที่เต็มไปด้วยชั้นไขมันใบหน้าอบอุ้มเป็นหัวแล้วก็เป็นตัวเลยไม่มีลำคอเพราะอ้วนมากไม่ว่าจะมองมุมไหนเธอคนนี้ก็เป็นโอ่งเดินได้ชัดๆสวัสดีค่ะคุณโต้ง กระจิบยิ้มร่าเริงเฉกเช่นคนอัธยาศัยดีต้องยิ้มตอบด้วยสีหน้าผะอืดผะอมแล้วดึงแขนภรรยาของเขาออกไปคุยห่างๆคุณคุณจะให้ผมนอนกับอีอ้วนยักย้ายขมูขี่นี่นะผมไม่ยอมหรอกนะคุณ เทมมี่จ้องตาสามีแล้วสะบัดข้อมือออกจากการเกาะกุมของอีกฝ่าย คุณไม่ยอมคุณก็ต้องยอมเราตกลงกันแล้วหล่อนจงใจพูดเสียงดังๆเพื่อให้ทุกคนได้ยินสามีของเธอถึงกลับหน้าเสียไม่คิดว่าภรรยาเขาจะหักหน้าตนต่อหน้าเพื่อนบ้าน ได้คืนนี้ผมยอมและคืนต่อไปผมเป็นคนเลือกคู่คุณก็ต้องยอมเช่นกัน สามีของเธอเค้นเสียงพูดพยายามสะกดอารมณ์ขุ่นเคืองเอาไว้ เสียใจขมันจะไม่มีวันนั้น เทมมี่เอ่ยจบแล้วเชิดหน้าเดินกลับไปยังโต๊ะอาหารแต่กลับถูกสามีกระชากแขนดึงกลับมาเต็มแรง โอ๊ยเจ็บนะคะปล่อย เทมมี่กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด วาย กระจิบอุทานออกมาเบาๆเมื่อเห็นทั้งคู่กำลังยื้อยุดฉุดกระชากกัน เกิดอะไรขึ้นครับอเล็กที่วิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์เอ่ยถามขึ้น พวกคุณอย่ามายุ่งเรื่องผัวเมีย ต้องตวัดออกไปใบหน้าแดงก่ำลมหายใจฟึดฟัดอย่างควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ ฉันไม่ได้เป็นเมียคุณอีกแล้วต่อไปนี้คุณไม่มีสิทธิ์มาบังคับฉัน เทมมี่ดึงข้อมือของตนเองออกจากการเกาะกุมของอีกฝ่ายในขณะที่เขากำลังอึ้งในสิ่งที่ได้ยิน หมายความว่ายังไง เขาถามเสียงแหบแห้ง ก็หมายความว่าฉันหย่ากับคุณไงค่ะ เทมมี่เอ่ยชัดถ้อยชัดคำ เธอจะไม่ยอมเป็นสินค้ากามารมณ์ที่ถูกเขานำไปแลกเปลี่ยนอีกแล้ว ผมไม่หย่า ต้องตวัดหน้าดำหน้าแดงย่างสามขุมเข้าหาภรรยาแต่กลับถูกอเล็กยืนขวางเอาไว้ เสียใจค่ะต้องคุณได้ลงนามในสัญญาหย่าให้ฉันเรียบร้อย เทมมี่ชูใบสัญญาหย่าขึ้นให้เขาดู ไม่จริงผมไม่ได้เซ็นใบหย่าอะไรทั้งนั้น เมื่อคืนไงคะใบสัญญาที่คุณลงนามไม่ใช่สัญญาแลกเปลี่ยนคู่นอนแต่เป็นใบหย่าฉันสับเปลี่ยนมันตอนที่คุณลุกขึ้นไปเอาปากกา แกอีเมียชั่ว เขาตะคอกออกไปด้วยความโกรธพร้อมกับกระโจนเข้าใส่อดีตภรรยาหมายจะขย่ำคอหล่อนให้ตายคามือ แต่ถูกอเล็กซึ่งมีร่างกายสูงใหญ่กว่าเขาจับเอาไว้จึงทำให้เขาได้แต่ฮึดฮัดทำอะไรเธอไม่ได้ ฮ่าฮ่า เทมมี่ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาราวกับคนเสียสติ เธอไม่คิดว่าก่อนเลยสามีคนที่เธอรักและบูชามานานกว่าสิบกว่าปีจะด่าเธอได้ขนาดนี้โดยที่เธอไม่ได้เป็นฝ่ายผิดเลยสักนิดเขาต่างหากที่บีบคั้นให้หล่อนต้องทำเช่นนี้ ถ้าฉันชั่วแกก็สารเลว ไอ้หน้าตัวเมีย เพีย เทมมี่ฟาดฝ่ามือเข้าใส่ใบหน้าอดีตสามีเต็มแรงพร้อมกับตวาดออกไปว่า ฉันจะไม่ยอมเป็นทาสแกอีกต่อไป แก แก ต้องฮึดฮัดดิ้นรนจะเข้าทำร้ายร่างกายหญิงสาวแต่สุดท้ายแล้วเขาก็สู้แรงหนุ่มลูกครึ่งที่จับเขาเอาไว้ไม่ได้ จึงได้แต่ยืนหายใจหอบพร้อมกับส่งสายตาเคียดแค้นไปให้อดีตภรรยา แฮกกะแก เขาหายใจกระเส่าขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าร่างกายของเขาเกิดความผิดปกติเขารู้สึกว่าแก่นกายของเขาแข็งขึ้นมาอย่างฉับพลันนั้น พวกแกทำอะไรฉัน เขากวาดสายตามองทุกคนอย่างหวาดผวาหน้าผากชื้นไปด้วยเหงื่อทั้งที่เกิดจากความเร่าร้อนภายในกายและทั้งเกิดจากความกลัว ฮือฮือแกชอบไม่ใช่เหรอเกมแลกผัวแลกเมีย ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้อยู่ด้วยกันฉันก็เลยสงเคราะห์ให้ไม่ดีเหรอ เทมมี่เอ่ยเสียงเย็นอย่างสาแก่ใจ มาหมายความว่าอย่างไร ต้องถามเสียงสั่นบัดนี้แม้แต่แรงที่จะทรงตัวยังแทบจะไม่มีแต่แก่นกายเขามันกลับผงาดง้ำจนเจ็บร้าวเรียกร้องให้เขาหาใครสักคนมาปลดปล่อยมันให้ได้ หมายความว่าฉันใส่ยาปลุกแซกให้กินไงแกจะได้เล่นเกมเล่มแลกผัวแลกเมียให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยคืนนี้ฮ่าฮ่า กระจิบผัวชั่วๆแบบนี้ฉันยกให้ เทมมี่กระชากคอเสื้ออดีตสามีแล้วเหวี่ยงเขาเข้าสู่อ้อมแขนนางยักษ์ย้ายที่ยืนยิ้มร่ายแยกเขี้ยวรอกิน ต้องถูกยาปลุกเซ็กเล่นเจนจานจ่อนจ่อนไปทั้งร่างแม้แต่แรงผู้หญิงตัวบางๆอย่างเทมมี่เขาก็สู้ไม่ได้ แล้วกับนางยักษ์ขมูขีนี่เขาจะไปต้านทานได้อย่างไร ไม่นะไม่กูไม่มีทางเอามึงอีอ้วนอีกระจิบ ต้องตะโกนเสียงแหบแห้งขณะที่เขาถูกกระจิบลากเข้าห้องไป รู้สึกแล้วใช่ไหมว่าการถูกบังคับให้เอากับคนที่ไม่อยากได้มันเป็นยังไง เทมมี่ตะโกนสวนกลับไปก่อนที่ประตูห้องจะปิดลงปังแล้วตามมาด้วยเสียงโหยหวนของอดีตสามี ไม่ เทมมี่รีบเดินออกจากบ้านหลังนั้นทันที หล่อนไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้วอเล็กมองซ้ายมองขวาละล้าละลัง ข้อมูลที่เขารับเข้ามาวันนี้มันมากเสียจนเขาอึ้งไปหมด แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจวิ่งตามหญิงสาวออกไปหน้าบ้าน คุณเทมมี่คุณเทมมี่เดี๋ยวสิครับ คนที่ถูกเรียกหันขวับกลับมาพร้อมกับเอ่ยเสียงหนักแน่นว่า ขอโทษนะคะดิฉันไม่ใช่พวกชอบแลกเปลี่ยนคู่นอนถึงภรรยาคุณจะชอบแต่ดิฉันไม่ ดังนั้นหากคุณเป็นสุภาพบุรุษพอก็กรุณาปล่อยฉันไปเถอะค่ะ เมื่อได้ยินดังนั้นอเล็กก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเต็มที่เทมมี่มองเขาอย่างงวยงง กระจิบไม่ใช่เมียผม อเล็กพูดขึ้นในที่สุดยิ่งทำให้หญิงสาวงงเข้าไปใหญ่ชายหนุ่มจึงรีบอธิบายว่า กระจิบเป็นคนรับใช้และดูแลบ้านให้ผมระหว่างที่ผมอยู่ต่างประเทศ แล้วที่ผมกลับประเทศไทยมาครั้งนี้เพื่อจะเคลียร์ปัญหาเรื่องบ้าน ยังไงคะ คือผมเป็นนักฟุตบอลค้าแข้งอยู่ที่ฝรั่งเศสและคงจะไม่ได้กลับประเทศไทยอีกนาน ผมจึงตัดสินใจขายบ้านหลังนี้ไปแล้วแต่กระจิบยังไม่ยอมย้ายออกเพราะไม่มีที่ไปผมจึงมาที่นี่เพื่อเจรจาด้วยตัวเอง ซึ่งเธอก็ขอร้องแกมบังคับให้ผมช่วยหลอกว่าเป็นสามีเธอเพื่อแลกกับการที่เธอจะย้ายออกจากบ้าน เออ เทมมี่ถอนหายใจออกมาเรื่องที่เธอได้ยินซับซ้อนพอๆกับเรื่องครอบครัวของเธอชีวิตรักในแต่ละคู่จะมีอะไรที่แปลกกว่านี้ไหมหนอ เธอไม่โทษกระจิบที่ไม่ยอมบอกความจริงเพราะเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับเธอขอแค่กระจิบช่วยให้เธอได้เป็นอิสระจากสามีจอมเห็นแก่ตัวก็พอ คุณเทมมี่ครับในเมื่อคุณเป็นโสดแล้วคุณจะให้โอกาสผมได้ลองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณได้ไหมครับ คะคุณ เทมมี่ตาโตกับสิ่งที่ได้ยิน ผมพูดจริงๆนะครับ ความจริงผมรู้สึกถูกใจคุณตั้งแต่แรกเห็นวันที่เกิดอุบัติเหตุนะครับและก็อยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้น แต่เมื่อผมกลับไปที่โรงพยาบาลกลับพบว่าคุณได้จากไปแล้วแม้แต่ชื่อก็ไม่มีโอกาสได้รู้จักผมดีใจมากๆที่เมื่อสวรรค์ให้ผมได้มาพบคุณอีกครั้งและผมจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนอีกแล้วให้โอกาสผมเถอะนะครับอเล็กจับมือบางขึ้นมาเกาะกุมอย่างขอความเห็นใจเธอเพิ่งจะอยากกลับสามีกลัวเหลือเกินว่าเธอจะปฏิเสธเขาแต่เขาก็ไม่อาจจะทนเห็นเธอหายไปจากชีวิตเขาได้อีก เทมมี่มองชายหนุ่มตรงหน้าเขาเพียบพร้อมไปเสียทุกอย่างทั้งรูปร่างหน้าตาและฐานะทางสังคม เธอผิดหวังกับความรักมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นความรักที่เริ่มจากการค่อยๆรักค่อยๆเรียนรู้สุดท้ายก็ไปกันไม่รอด เพราะเรื่องบนเตียงดังนั้นหากเธอจะเริ่มต้นอีกครั้งเธอก็ขอเริ่มมันจากเรื่องบนเตียงก่อนเป็นอันดับแรก ได้ค่ะเราเริ่มต้นกันคืนนี้เลยดีไหมคะ คุณเทมมี่ ชายหนุ่มยิ้มความยินดีฉายออกเต็มใบหน้าขอบคุณครับเขาโผล่เข้ากอดหญิงสาวแน่นอย่างลืมตัว คุณอเล็กค่ะปล่อยได้แล้วค่ะฉันหายใจไม่ออก ขอโทษครับเผอิญผมดีใจมากไปหน่อยฮ่าฮ่าไปกันครับอเล็กคลายวงแขนพร้อมกับหงายฝ่ามือขึ้นแล้วสบตาหล่อนด้วยสายตาอันเร่าร้อน ไปไหนคะ เทมมี่ถามขึ้นอย่างลังเล ไปในที่ที่เราจะรู้จักกันมากขึ้น เทมมี่ส่งยิ้มให้ชายหนุ่มก่อนที่จะวางฝ่ามือลงที่อุ้งมือของเขาแล้วอเล็กก็พาหญิงสาวขับรถออกไปอเล็กพาหญิงสาวมาที่บ้านพักตากอากาศส่วนตัวที่ริมทะเลบ้านหลังนี้เขาซื้อทิ้งไว้เมื่อหลายปีมาแล้ว เขาเลี้ยวรถยุโรปราคาหลักล้านเข้าไปในบริเวณที่เป็นชายหาดส่วนตัวณเวลานี้เกือบเที่ยงคืนทั่วทั้งชายหาดไม่มีสิ่งมีชีวิตใดนอกจากพวกเขาสองคน เมื่อเขากดปุ่มบางอย่างรถที่นั่งมาก็กลายเป็นรถเปิดประทุนสุดหรู เทมมี่อุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นเมื่อหลังคารถเลื่อนออกเผยให้เห็นดวงดาวลอยเกลื่อนเต็มท้องฟ้า คุณอยากแตะถึงดวงดาวพวกนั้นไหม ชายหนุ่มเอ่ยถามริมฝีปากของเขาโค้งเป็นรอยยิ้มอ่อนหวาน ค่ะ เทมมี่ยิ้มตอบพร้อมกับพยักหน้าช้าๆและอดแปลกใจไม่ได้ที่บัดนี้ชายหนุ่มได้ก้าวไปยังเบาะรถด้านหลังซึ่งถูกปรับเอนลงกลายเป็นเตียงนอนเล็กๆไปเสียแล้ว มาสิครับเจ้าหญิงของผม ชายหนุ่มยื่นมือมาให้หล่อนจับอย่างเชื้อเชิญ เทมมี่สูดลมหายใจเข้าลึกๆเธอโตมากพอที่จะรู้ว่าต่อจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่เธอก็ยังไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะรู้ว่าการกระทำชายหญิงแบบเอาท์ดอร์เป็นเช่นไร จึงทำให้เธอประหม่าเล็กน้อยและรู้สึกร้อนผุบขึ้นทั่วร่างกาย ค่ะ เธอจับมือเขาไว้แน่นพร้อมกับกระโจนลงไปยังเบาะด้านหลัง เมื่อชายหนุ่มคว้าตัวเธอไว้ได้เขาก็แนบริมฝีปากร้อนระอุประทับลงมาด้วยความหิวโหย ใน YouTube จะตัดฉากบนเตียงการเข้าพระเข้านางออกทั้งหมดทั้งนี้หากผู้ฟังต้องการอรรถรสแบบฟินๆแนะนำให้ตามไปอ่านเรื่องเต็มในธันวลัยตามลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้ จากนั้นอเล็กก็ถอนแก่นกายออกแล้วเอนตัวลงนอนพร้อมกับตะกองกอดร่างบางไว้แนบชิดอย่างรักใคร่ คุณเป็นของผมแล้ว เขาเอ่ยเสียงกระเส่า ค่ะ เทมมี่ไม่รู้จะเอ่ยอะไรได้มากกว่านี้เธอรู้แค่ว่าเขาเป็นคู่นอนที่แสนวิเศษส่วนอนาคตข้างหน้าหล่อนยังไม่ทันนึก ไปฝรั่งเศสกับผมนะ เขาจูบลงที่หน้าผากของเธออย่างรักใคร่ เทมมี่คิดทบทวนสิ่งที่เขาเสนอมา เธออยากหนีให้ไกลจากอดีตสามี และอยากลองเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนแต่มันจะเร็วไปหรือไม่ พรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนสมรสกันเลยไหมหรือจะไปแต่งและจดที่ฝรั่งเศสก็ได้นะ เมื่อเห็นหล่อนยังไม่ตอบเขาจึงเอ่ยขึ้นอย่างจริงจังเพื่อแสดงความจริงใจที่มีต่อหญิงสาว เทมมี่จูบเขาเบาๆที่ริมฝีปากอย่างรู้สึกเอ็นดูในการแสดงออกของเขาก่อนที่จะเอ่ยว่า ตกลงค่ะตามใจคุณเถอะค่ะ ขอบคุณครับอเล็กจูบหญิงสาวอย่างอ่อนโยนแล้วทวีความเร่าร้อนขึ้นเพื่อเริ่มบรรเลงเพลงสวัสดขึ้นอีกระลอกท่ามกลางแสงดาวและเกลียวคลื่น รุ่งเช้า ต้องลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนเพลียเพราะเมื่อคืนเขาถูกฤทธิ์ของยาปลุกเซ็กเล่นงานจนจัดหนักกับสาวร่างยักษ์ย้ายจวบจนรุ่งสาง ตื่นแล้วหรือคะผัวขา กระจิบเอ่ยทักทายทันทีที่เห็นชายหนุ่มเริ่มขยับตัว คะใครเป็นผัวมึงอีอ้วน ต้องผวาลุกขึ้นถอยกรูจนชิดอีกด้านหนึ่งของเตียง ร่างอบอ้วนเปลือยเปล่าคลานเข้าขาเข้าช้าช้าชั้นไขมันย้อยลงตามแรงโน้มถ่วง จนชายหนุ่มต้องหลับตาลงเพื่อไม่ให้มองเห็นภาพที่แสนจะน่ากลัวนั้น ก็คุณไงคะแหมทีเมื่อคืนอซอยเอาเอากระจิบบอกว่าพอแล้วก็ยังจะขึ้นขย่มอยู่นั้น ออกไปอีอ้วนอีช้างน้ำกรูไม่เอามึงเป็นเมียโว้ย เขาผลักร่างอบอ้วนให้ห่างออกจากตัวแต่ดูเหมือนว่ากำลังของยังจะสู้แรงของเธอไม่ได้เพราะร่างใหญ่ยักษ์ย้ายนั้นไม่ขยับแม้แต่น้อย เอาไม่เอาเดี๋ยวก็รู้ฉันอัดวิดีโอเอาไว้หมดแล้วถ้าคุณไม่แต่งงานกับฉัน ฉันก็จะฟ้องตำรวจว่าคุณข่มขืนฉันแล้วเรียกค่าเสียหายเลือกเอาว่าจะยอมแต่งฉันเป็นเมียหรืออยากขึ้นศาลจนเสียหน้าที่การงาน บอกเอาไว้ก่อนนะไว้คนอย่างอีกระจิบไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบง่าย ง่าย หญิงสาวตวาดเสียงกร้าวทำเอาโต้งกลัวจนหัวหด และในที่สุดเขาก็ยอมแต่งกระจิบเป็นเมียรู้สึกเสียใจและเสียดายอย่างสุดซึ้งที่เสียเมียดีๆเพียบพร้อมทุกอย่างเช่นเทมมี่ไป จบบริบูรณ์